ปัญหาเรื่องคนหาคนยากพอหาคนได้เสร็จปุ๊บเลิกงานแป๊บเดียวแม่งก็ลาออกกันลาออกเร็วที่สุดกี่วันหนึ่งวันแต่ความเป็นจริงคือนับเป็นนาทีเลยพี่คะหนูมาจากตรงนี้ค่ะวันนี้มันเริ่มงานวันแรกวางกระเป๋าไปห้านาทีเสร็จพี่คะญาติโทรมาค่ะญาติป่วยจากนั้นแม่งก็ไปเลยทีนี้คือปัญหาแบบความจริงบนโลกใบนี้ใครที่เจอปัญหานี้อยู่อยากให้รู้ว่าคุณแม่งไม่ได้เจอคนเดียวเว้ยถ้าเราไม่อยากให้คนที่มาเริ่มงานแล้วลาออกเร็วๆอ่ะ สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันในช่วงของรายการล้านปัญหาร้านอาหารนะฮะกับผมต่ายเพจเพื่อนแท้ร้านอาหารครับเราจะมาคุยกันในประเด็นนะฮะกับเรื่องของการที่พนักงานเข้าใหม่และลาออกไวมากไวแบบเราตกใจเลยแล้วแม่งก็เกิดขึ้นบ่อยด้วยปัญหานี้แก้ยังไงพบกันในช่วงนี้ครับและสำคัญเลยโดยในท้ายคลิปนะฮะผมก็จะมีไฟล์ตัวหนึ่งเป็นการเขียนเอกสารฮะ เจ ดี และ เจ เอส ซึ่งมันคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูท้ายคลิปกันครับ
งาน Thailand Restaurant Conference สัมมนาประจำปีสำหรับวงการร้านอาหารวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ที่ Impact เมืองทองธานี มาร่วมเรียนรู้วิธีการปรับตัวจากแบรนด์ใหญ่และ speaker ชื่อดังมากกว่า สามสิบ ชีวิต รวมไปถึง Exhibition ที่จะทำให้คุณได้อัปเดตเทคโนโลยี เพื่อยกระดับธุรกิจคุณ โซน Business Consult รับคำปรึกษาจากเจ้าของร้านอาหารชื่อดัง และเรามาปาร์ตี้กันกับกิจกรรมที่ชื่อว่าลงแขกปาร์ตี้ สามารถซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่หน้าเพจต่อเพนกวินอย่าลืมมาเจอกันนะครับ
ผมแนะนำตัวเองก่อนผมต่ายนะฮะจากเพจเพื่อนแท้ร้านอาหารนะครับเราก็รู้จักกับพี่ต่อกันมาสักพักหนึ่งแล้วแหละบางคนอาจจะเห็นอยู่ในบาง อี พี ในหลักสูตร Work Back Timeline ในงานสัมมนาต่างๆก็ได้มาคุยกับพี่ต่อพี่ต่อก็บอกว่ามึงคนแม่งมีปัญหาว่ะและปัญหาของร้านอาหารแม่งมีเยอะด้วย part marketing part บุคคล part operation คนจะทำโรงงานคนจะขยายสาขาก็เลยคุยกันว่าแบบเอ้ยเอาไงดีวะที่คนฟังจะได้ประโยชน์เร็วที่สุดแก้ปัญหาได้ตรงจุดที่สุดก็เลยกลายเป็นช่วงนี้ครับชื่อว่าช่วงล้านปัญหาร้านอาหารดังนั้นใน อี พี แรกครับเราจะมาเกาปัญหามาไขปัญหากันเรื่องของคนกันก่อนเลยฮะเรื่องแรกก่อนเลยหาคนยากพอหาคนได้เสร็จปุ๊บเลิกงานแป๊บเดียวแม่งก็ลาออกกันอันเนี้ยเคยถามในคลาสหลายๆคลาสเลยว่าเอ้ยใครมีปัญหาเรื่องอะไรยอดขายกำไรไม่ดีและสุดท้ายที่ยกมือเยอะสุดคือปัญหาเรื่องคนลาออกเร็วที่สุดกี่วันอ่ะให้ทายกันหนึ่งวันแต่ความเป็นจริงคือนับเป็นนาทีเลยพนักงานมาเริ่มงานรายงานตัวพี่คะหนูมาจากตรงนี้ค่ะวันนี้มาเริ่มงานวันแรกวางกระเป๋าไปห้านาทีเสร็จพี่คะญาติโทรมาค่ะญาติป่วยจากนั้นแม่งก็ไปเลยทีนี้คือปัญหาแบบความจริงบนโลกใบนี้ใครที่เจอปัญหานี้อยู่อยากให้รู้ว่าคุณแม่งไม่ได้เจอคนเดียวเว้ยใครบอกว่าหนึ่งวันลาออกโอ้โหคุณแม่ง beginner ใครแม่งโดนห้านาทีนี่คือคุณได้ตัว top ละอี top กว่านี้คือนัดมาเริ่มงานแล้วไม่มา ขอเป็นใช้คำว่าเราบริหารให้มันเกิดได้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ดีกว่าจริงๆมันพอทำได้มันก็จะมีวิธีของมันก็เริ่มต้นจากวิธีแรกก่อนถ้าเราไม่อยากให้คนที่แบบมาเริ่มงานแล้วลาออกเร็วๆอ่ะต้องวางโครงสร้าง ในส่วนของโครงสร้างนะข้อแรกเลยคือเราจะต้องรู้ก่อนว่าสิ่งที่เราจะรับสมัครอ่ะเราจะรับสมัครพนักงานตำแหน่งอะไร ซึ่งในตำแหน่งนั้นเนี่ยมันจะแยกออกมา สอง อย่างคือ job description คือความรับผิดชอบของหน้าที่ และอีกตัวหนึ่งเราเรียกว่า เจ เอส job specification คือคุณสมบัติของการรับคน อย่างเช่นพี่อ่ะเวลาทำ consult อยู่ณปัจจุบันนะทำ consult อยู่ บางแบรนด์ก็จะบอกว่าถ้าคุณต้องรับ manager ละกัน ร้านคุณอ่ะพนักงานส่วนใหญ่อายุประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง ถ้าคุณได้ manager อ่ะคุณได้ manager อายุ ยี่สิบห้า แม่งก็ไม่เหมาะ เพราะเราเคยผ่านมาแล้วเมื่อ สอง ปีก่อนในแบรนด์ชานมที่ทำอยู่ เรารับ manager เข้ามาทำงานที่อายุน้อยฮะแบบเก่งมากเลยอายุ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก แต่สุดท้ายอ่ะคุมคนไม่ได้ เราเลี่ยงหนึ่งเรื่องไม่ได้เว้ยในโลกใบนี้คือคนเราอ่ะมันดูเรื่องของอายุด้วย ก็เลยต้องมากำหนดครับว่าไอ้ เจ เอส เนี่ยเพศอะไร ซึ่งเดี๋ยวนี้เปิดกว้างครับผมว่าได้ทุกเพศ สอง อายุเท่าไหร่อายุสำคัญ ถ้าคุณต้องการคนมาปกครองคนอายุน้อยเกินไปมันเป็นภัยสำหรับเขา และก็เป็นความลำบากสำหรับร้านที่คุณต้องมาช่วย แล้วก็จบวุฒิอะไรใช้คอมพิวเตอร์ได้หรือเปล่าอ่ะพวกนี้ก็จำเป็นคำว่าคอมพิวเตอร์ก็ต้องระบุด้วยนะ อย่างบางองค์กรใช้ Google Drive ใช้ Google Sheet บางองค์กรใช้ Word ใช้ Excel บางองค์กรใช้โปรแกรมสำเร็จรูป Fine Dining ภาษาอังกฤษต้องเก่ง Grooming ต้องดีเชียร์ขายไวน์ต้องได้ อันนี้อาจจะเป็น เจ เอส มาที่ด้าน เจ ดี คุณบอกว่ารับพนักงานเสิร์ฟก็ต้องระบุว่าในความรับผิดชอบของพนักงานเสิร์ฟต้องทำอะไรบ้าง มี สิบ ข้อ ยี่สิบ ข้อ คุณก็ใส่มันเข้าไป ต้องชัดเจน เพราะเวลาคุณสัมภาษณ์คนปุ๊บคุณจะได้สัมภาษณ์ได้ถูกต้องว่า วันนี้น้องมาสมัครในตำแหน่งพ่อครัวร้อน โอเค ชุดคำถามก็จะเป็นชุดคำถามสำหรับการถามพ่อครัวร้อน อาจจะไม่ได้มีเรื่องของคำถามว่าเคยดูแลพนักงานมาหรือเปล่า เพราะเขาเป็นแค่พ่อครัว แต่ถ้าวันนี้เขาจะต้องดูแลในเรื่องของลูกน้อง เพราะเรารับตำแหน่งมาเป็น head chef เราจะเปลี่ยนชุดคำถามละ ชุดคำถามมันจะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการ การมี เจ ดี และการมี เจ เอส ที่ถูกต้อง มันก็จะช่วยทำให้เราตั้งชุดคำถาม recruit คน สัมภาษณ์คนได้คมขึ้น ได้ตรงสเปคมากขึ้น แล้วเมื่อเขามาเริ่มงาน เราจะต้องวางอีกหนึ่งตัวครับ เราเรียกว่า Training Roadmap Training Roadmap คือตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่ผ่านทดลองงานเนี่ย เอาสั้นๆก่อนแล้วกันในแค่ period เนี่ย คุณจะให้เขาเรียนรู้อะไรบ้าง เจอใครบ้าง อ่า อย่างส่วนตัวเองนะ เคยเจอเมื่อ สิบหก ปีที่แล้ว เคยไปทำงานร้านอาหารร้านหนึ่งเป็น chain restaurant นี่แหละ จำจนอยู่ในใจเลยว่าวันนั้นอ่ะกูลาออกเพราะอะไร ลาออกเพราะว่าเราได้เป็น management trainee นะผู้จัดการฝึกหัดเข้าไปปุ๊บเริ่มงาน เขาก็มีแนะนำพี่เลี้ยงให้รู้จักแหละ ก็ดูโอเคดีมันองค์กรเลย เราเริ่มทำงานเสร็จปุ๊บ พอเราจะไปพักเบรกเขาบอกว่าเออที่เนี่ยพักเบรกสองชั่วโมงนะ ซึ่งณสิบหกปีที่แล้วอ่ะเรางงว่าทำไมพักเบรกสองชั่วโมงวะคือนาน ถ้าคนในยุคปัจจุบันอ่ะจะรู้สึกว่าแม่งเป็นเรื่องปกติ มารู้โบ๊ะในวันที่เริ่มงานอ่ะข้อแรกแล้วคือ condition บางข้อคุณแม่งไม่ได้บอกเรา พอเบรกสองชั่วโมงปุ๊บโอเค ลองดูก่อน ตอนเราจะไปหาอาหารหาข้าวอะไรกินตอนกลางวันปุ๊บแม่งกูไปคนเดียว พอไปคนเดียวปุ๊บนั่นแหละเริ่มละดอกที่หนึ่งคือแม่งบอกไม่ละเอียด ดอกที่สองคือกูไปนั่งกินข้าวคนเดียว รู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่ที่ของกูละพอกลับไปปุ๊บทำงานอยู่เขาให้จำชื่อออเดอร์ให้เป็นรหัส และเขาก็จะมีกฎกติกาว่าถ้ารับออเดอร์ผิดแล้วไม่สามารถเสิร์ฟให้กับลูกค้าโต๊ะอื่นได้ด้วยเมนูเนี่ยสมมุติเราอาจจะบอกไปเชียร์ขายต่อ ถ้าเชียร์ขายได้ภายใน เอ็กซ์ เอ็กซ์ นาทีถือว่าไม่มีปัญหา แต่ถ้าเชียร์ไม่ได้จ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือโครงสร้างต้นทุนของราคาอาหารจานนั้นให้เราจ่ายตอนนั้นเราเป็นเด็กเราก็รู้สึกว่าใช่เหรอวะกูเพิ่งมาใหม่นะแต่ในตอนเนี้ยเราก็รู้สึกว่าโอเคมันเป็นไปได้เว้ยแต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อสิบหกปีก่อนก็จะเริ่มเริ่มดอกที่สามละอะไรวะกูก็เพิ่งมาใหม่เมนูมีเป็นร้อยไม่ให้จำชื่อแต่ให้จำรหัสเอาแล้วอะเริ่มไม่ใช่ comfort zone เริ่มไม่ใช่ที่ที่เราจะทำงานอย่างมีความสุขละวันที่สอง pattern ก็คล้ายๆเดิมเลยตัดสินใจตั้งแต่วันที่สองเลยว่าถ้าพรุ่งนี้กูตื่นมาแล้วกูไม่อยากทำงานอีกนะกูจะบอกละกับผู้จัดการแล้วนะพี่ผมขอลาออกแล้วแม่งก็จริงเพราะเหตุผลคือมันเป็นตาม pattern เลยฮะมี buddy ก็จริงแต่เขาก็ไม่ได้สอนเราแบบจริงจังเพราะเขาก็มีหน้าที่ของเขากฎระเบียบไม่เคลียร์ชัดตั้งแต่วันแรกตอนพักนี่แหละแม่งเป็นปัญหาชีวิตเพราะถ้าคนเราไปพักเบรกปุ๊บแล้วไปคนเดียวแม่งความฟุ้งจะอยู่ในหัวแล้วแม่งจะบอกว่ากูลาออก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 ก็เลยเป็นที่มาครับว่าเออถ้าตอนเนี้ยเราต้องมี training roadmap ก็จะนึกภาพถึงสิบหกปีที่แล้วว่าเราเคยเจออะไรและเราลาออกเพราะอะไรเราก็เลยต้องกำหนดครับวันแรกเมื่อมาเริ่มงานจะต้องมีใครเป็นผู้ดูแลและจริงๆก็คือบอกเลยเลยว่าคือ copy บาง pattern มาจากที่แม็กไทยหรือว่าแมคโดนัลล์นี่แหละเพราะว่าหลังจากที่นั่นปุ๊บพี่ก็ได้ไปทำที่ที่แมคโดนัลล์แล้วก็เลยจำว่าเออทำไมเราถึงอยากอยู่แมคโดนัลล์เพราะเหตุผลคือเมื่อเราไปเริ่มงานปุ๊บผู้จัดการร้านจะมารอเราเขาจะมารอเราตั้งแต่วันแรกแล้วบอกสวัสดีค่ะน้องตายพี่ชื่อพี่ติ๊กนะเป็นผู้จัดการร้านสาขานี้นะคะเดี๋ยวจะพาให้รู้จักทีมงานนะคะภายในร้านคนนี้ชื่อจาคนนี้ชื่อบิวคนนี้ชื่ออะไรก็ว่ากันไปเขาจะแนะนำทุกคนให้เรารู้จักพาไปยังสถานที่แบบจัดเก็บพวกกระเป๋าตู้ล็อกเกอร์ที่กินข้าวห้องน้ำคือทำให้เรารู้สึกว่าแบบเอ้ยเหมือนกูได้ไปอยู่โรงเรียนอะและหลังจากนั้นปุ๊บเขาก็จะบอกว่าโอเคน้องต่ายคะคนนี้เป็นตำแหน่งเทรนเนอร์นะชื่อจ่าเดี๋ยวจ่าจะเป็นเทรนเนอร์ให้น้องต่ายนะในช่วงหนึ่งเดือนแรกอ่ะโอเครู้ละถ้ากูมีปัญหากูถามใครแล้วอยากจะรู้ว่าที่นี่กับที่นู่นแม่งเหมือนกันเปล่าเพราะที่นู่นก็มี buddy อ่ะที่นี่ buddy คือประกบจริงจังเลยฮะสามวันแรกอ่ะคือประกบแบบว่าเข้างานพร้อมกันกินข้าวด้วยกันเลิกงานพร้อมกันเพื่อทำให้เราไม่ฟุ้งซ่านก็เลยมองว่าถ้าเราต้องการให้พนักงานคนหนึ่งมาเริ่มงานแล้วลาออกช้าที่สุดผมไม่ได้คิดว่าแบบไม่ลาออกนะเพราะทุกคนต้องมีเส้นทางตัวเองเอาเป็นว่ามาแล้ว happy แล้วกันหนึ่งครับต้องมีคนต้อนรับและควรจะเป็นคนที่มีตำแหน่งใหญ่ในร้านสองครับจัด buddy สาม สามวันแรกสิบห้าวันแรกสามสิบวันแรกเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างซึ่งในตอนนั้นที่ได้เรียนนะครับวันแรกก็คือถูกปฐมนิเทศเลยกฎระเบียบของ แมคโดนัลล์ มีดังต่อไปนี้ความก้าวหน้าในสายงานถ้าอยู่ไปแล้วครบ period เท่าไหร่ได้โตเป็นอะไรต่อสิ่งอะไรที่ห้ามทำผิดทำผิดแล้วจะโดนอะไรข้อพวกเนี้ยสำคัญหมดเลยถ้าเราไม่บอกตั้งแต่วันแรกกฎระเบียบไม่บอกกูก็ทำอะไรก็ได้แหละกฎระเบียบแต่ละบ้านแม่งไม่เหมือนกันอ่ะพอเราบอกไปเสร็จแล้วทั้งหมดสามเรื่องที่เหลือก็จะบอกต่อว่าวันแรกให้เรียนในตำแหน่งอะไรโอเควันแรกให้ไปยืนตักเฟรนช์ฟรายตักเฟรนช์ฟรายอย่างเดียวเลยให้ชำนาญไปเลยเพราะว่าเฟรนช์ฟรายเป็น station ที่ออเดอร์ออกบ่อยและได้มีการฝึกทดลองทำได้เยอะสุดโดยเขาไม่ได้ปล่อยให้เราไปยืนคนเดียวนะเขาก็จะเอา buddy หรือเอาเทรนเนอร์นี่แหละมายืนประกบว่าตักยังไงทำยังไงบ้างมีการสอนเป็นระบบ training ซึ่งเขาก็จะใช้หลักสี่ข้อเป็น four step training method ข้อแรก prepare prepare คือเตรียมตัวจ่าเขาจะเตรียมตัวละอ้าวน้องตายมานี่ครับเดี๋ยวเราจะมาเตรียมตัวเรียนกันนะอันนี้คืออะไรอันนี้คืออุปกรณ์อันนี้คือ salt dispenser อันนี้คือกระบะต้องมีการเช็คกระบะอะไรบ้างอ่ะ สอง Present Present คือเทรนเนอร์หรือ buddy อ่ะเขาจะทำให้ดูว่าวิธีการตักเฟรนช์ฟรายตักยังไง พอเขาทำจนให้เราเห็นจนมั่นใจแล้วเขาจะบอกอ่ะน้องต่ายเชิญครับ จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ สาม คือการ try out อ่ะน้องต่ายทดลองทำถ้าเราทำปุ๊บแล้วดูแบบไม่กระฉับกระเฉงเขาก็จะเข้าชาร์จทันทีมาเดี๋ยวพี่ทำให้ดูอีกรอบหนึ่งไม่ได้ดุไม่ได้ว่าอะไรเรา เพราะเราเป็นเด็กใหม่อ่ะพอเสร็จปุ๊บถ้าเราทำจนชำนาญปุ๊บเขาก็จะปล่อยให้เรายืนทำโดยที่เขาจะ observe นะสังเกตการอยู่รอบๆ ถ้าจังหวะไหนผิดพลาดเขาจะเข้ามา เราเรียกข้อที่ สี่ ว่า follow up คือการติดตามผล มันก็จะทำให้ระบบการ train มันค่อนข้างสมบูรณ์ วันแรกผมไปดูเฟรนช์ฟรายวันที่ สอง ไปเรื่องของตัวทอดปลาทอดนักเก็ตวันที่ สาม คือเริ่มไปเกี่ยวกับเรื่องการแต่งหน้า พอครบ สาม วันปุ๊บเราจะมาคุยกับผู้จัดการร้าน ซึ่งอันนี้ก็เซอร์ไพรส์นะว่าแบบอ๋อมี สาม วันแล้วมานั่งคุยกันได้เหรอเขาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องดีกว่าหรือเปล่า ที่ทำงานครบ สาม วันน้องก็คือผมคุยกับผู้จัดการร้าน ผู้จัดการร้านก็จะให้ feedback ว่าเอ้ยทำงาน สาม วันแล้วเป็นยังไง ส่วนเราเองก็จะบอกว่าเราทำงานที่นี่ สาม วันแล้วมีความสุขหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่แยกย้ายฮะเพราะคุณต้องเข้าใจว่าธรรมชาติของเด็กเราไม่ค่อยกล้าพูด พอไม่กล้าพูดปุ๊บทำไมฮะ ถึงเวลากูสะบัดก้นแล้วกูไปเลย ดังนั้นก็จะเป็นเวทีที่ให้เปิดการซักถามโดยที่ไม่ต้องเกรงใจกัน เด็กก็จะมีความกล้าที่จะพูด ตอนนั้นก็จะบอกว่าแบบเออ happy ดีครับพี่พี่ติ๊กผมค่อนข้างโอเคนะ หลังจากนั้นก็เริ่ม roadmap ต่อไปครับ ในวันที่ สี่ ถึงวันที่ สิบห้า เขาก็จะสอนเราต่อว่าต้องเรียนอะไรบ้าง ก็เลยคิดว่าเรื่อง training roadmap เนี่ยถ้าคุณวาง roadmap ได้ดี อัตราการลาออกจะลดลงมาก มากแบบมากเลย และหลังจากนั้นเมื่อทำงานครบตาม period เช่น หกสิบ วันมีการประเมินผ่านทดลองงาน สิ่งต่อมาเราจะต้องมีก็คือคำว่า และเราจะใช้อะไรประเมินเขา เราเรียกว่าเราใช้ เค พี ไอ แล้วกัน เค พี ไอ คือตัวชี้วัดผลการประเมินการทำงาน ถ้าคุณไม่มีคุณจะใช้ความรู้สึกของ moment ล่าสุดที่คุณรู้สึกดีกับเขา หรือรู้สึกแย่กับเขา บางคนแม่ง หกสิบ วันประเมิน ห้าสิบ วันทำดี สิบ วันสุดท้ายแม่งเขาเกิดทะเลาะกับคนที่บ้านมาทำงานและเหี่ยวเฉาคุณจะแม่งเป็นอย่างนี้ว่ะไม่ผ่านทดลองงาน เราไม่อยากเกิดเหตุการณ์ที่ใช้ความรู้สึกเราต้องใช้ตัววัดผล ตัววัดผลที่ดีครับข้อแรกคือการมาทำงานตรงต่อเวลา เราอาจจะบอกว่ารับได้กี่เปอร์เซ็นต์เป็นสัดส่วนคะแนนเท่าไหร่เช่น มาในช่วงทดลองงานมาสายได้ไม่เกิน สอง ครั้ง รวมแล้วไม่เกิน สิบห้า นาทีเป็นต้น ถ้าคุณไม่กำหนดแบบนี้ สิ่งที่ตามมาคือแล้วอะไรคือตัวชี้วัดว่าจะได้กี่คะแนนอ่าเพราะเวลาการทำการประเมินครับมันจะมีหลายสัดส่วนมากๆ ส่วนตัวพี่เองอาจจะบอกว่าอีคะแนนมาสายคะแนนขาดงานเนี่ยเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ในการประเมินนะเอาไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่มาสายเลยได้คะแนนเต็ม ห้า ก็คือได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทั้งก้อน แต่ถ้ามีขาดงานโผล่มาครั้งเดียวคือศูนย์เลย เพราะคำว่าขาดงานแม่งคือเรื่องร้ายแรงของการทำร้านอาหาร คือแม่งไม่มีวินัยเลยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปละ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์มาจากอะไร อาจจะมาจากคะแนนการโหวตของเพื่อนร่วมงานว่าไอ้คนนี้ทำงานเป็นยังไงบ้าง เข้ากับเพื่อนได้ไหมช่วยเหลือหรือเปล่า หน้าที่ความรับผิดชอบเป็นอย่างไร จะได้ดูความเข้ากับคนในองค์กร อันเนี้ยไม่ได้ให้เยอะให้ประมาณแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์หรือ สิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าถ้าให้เยอะแม่งมี bias ไม่ชอบขี้หน้ามันวะตั้งแต่วันแรกที่ก้าวเข้ามาละทำนานเกินหน้าเกินตานู่นนั่นนี่ แต่มันต้องมี เพราะสุดท้ายการทำงานในร้านอาหารมันคือทีมเวิร์กก็ให้ไปอีกสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะเป็น สามสิบ และอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มาจากอะไรครับ มาจาก buddy ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ buddy คือพี่เลี้ยงเทรนเนอร์อ่าพอเขาเป็นคนสอนเขาจะรู้ว่าไอเด็กคนเนี้ยเรียนรู้ไวไหมสอนยากหรือเปล่าเวลาตอนเรียนมันดื้อหรือเปล่ามันมีอากัปกิริยายังไงเราจะใส่ตรงนี้ไว้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับ buddy ส่วนสุดท้าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะใช้จากคะแนนการสอบเพราะสุดท้ายเราก็จะมี เจ ดี ตั้งแต่ตอนแรกที่เราเขียนว่าคุณต้องทำอะไรได้บ้างจับแม่งสอบเลยตอนผมทำแมคโดนัลล์นะสอบก็คือสอบ station แคชเชียร์สอบ station เฟรนช์ฟรายย่างเบอร์เกอร์ทอดของลงไก่มี back sink ด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดก็คือการทำความสะอาดตอนปิดร้านเนี่ยก็แยกเป็นเจ็ด station ก็ต้องสอบให้ผ่านหมดนะครับถ้าผ่านไม่หมดคะแนนก็จะถูกลดหลั่นกันไปนะครับแล้วเราอาจจะบอกว่าเราตัดเกรดกันที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า under ต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือไม่ผ่าน reject ออกก็ได้ดังนั้นนะครับสัดส่วนทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยเป็น guideline นะสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมของโครงสร้างองค์กรเลยอันนี้ก็จะเป็นตัว เค พี ไอ ชี้วัดเพื่อบอกว่าพนักงานหกสิบวันผ่านหรือไม่ผ่านเพราะเหตุผลอะไร ก็ปรับได้ครับเราใช้แก่นของมันคือว่าต้องมีคนดูแลและมีคนสอนและคนสอนต้องรู้มาตรฐานที่ถูกต้องที่สุดซึ่งถ้าเป็นร้านอาหารเล็กๆถ้าเล็กมากๆก็คือต้องเจ้าของแล้วแหละแต่ถ้าวันเนี้ยเจ้าของบอกว่าธุรกิจฉันไม่ได้อยากได้ด้วยตัวฉันคุณก็ต้องสร้างร่างทรงขึ้นมาถ้าคุณรู้ว่าร้านคุณแม่งต้องขยายต่อกำลังมีแผนเปิดอีกหลายสาขาแปลว่าคุณก็ต้องมีการ recruit คนร่างทรงของคุณก็คงต้องเป็นคนที่สามารถทำงานได้ถูกต้องตาม standard ทั้งหมด training คนได้แยกนะทำได้กับสอนคนได้คือคนละเรื่องบางคนแม่งทำเก่งมากเลยอย่างพี่เจอมาเงี้ยบางคนคือเป็นคนที่ทำงานเป๊ะทุกขั้นตอนทำได้เร็วมากแต่แม่งสอนคนไม่ได้เพราะเวลาสอนคนแม่งมีอารมณ์มันเป็นพวก perfect มากๆพอ perfect มากปุ๊บเห็นเด็กแม่งทำช้าแม่งบ่นแม่งด่าแม่งเข้าชาร์จแทนดังนั้นเราต้องบอกว่าคนที่ทำได้ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะสอนไม่ได้แต่คนที่จะต้องไปสอนหรือเป็น buddy แม่งต้องทำทั้งสองมิติได้คือมีวาทศิลป์มีรู้ล่อรู้ชนมีวิธีการสอนที่ดูแบบละมุนละม่อมเข้ากับสไตล์ของแต่ละคน เราให้ผลลัพธ์ในแต่ละมิติให้ดู เช่นข้อแรกถ้าห้าคนที่แม่งอยู่มาก่อนแล้วมันไม่ดีแต่คนใหม่มาแล้วแม่ง work แต่คนใหม่อยู่ไม่ได้ไล่ห้าคนเก่าออกสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรฮะเจ๊งไปต่อไม่ได้เส้นทางแรกถ้าเราจะให้คนเก่าออกห้าคนต้องถามตัวเองก่อนว่าแล้วคุณอยู่กับเขามาตั้งนานขนาดเนี้ยเขาไม่ดีเพราะอะไรเออมันเหมือนคนบางคนแค่เจอของใหม่แล้วก็เห่อของใหม่เปล่าวะจนไปด้อยค่าของเก่าดังนั้นเราต้องมาถามกันว่าไอ้ห้าคนที่อยู่มาก่อนนั้นเนี่ยที่เราบอกว่าแม่งไม่ค่อยดีอ่ะคือเขาทำอะไรไม่ดีเราเคยบอกเขาไหมว่าทำอะไรไม่ดีแล้วต้องแก้ไขอย่างไรหรือเราเพิกเฉยสองเพราะเรารู้แล้วว่าไม่ดีที่อะไรเป็นยังไงบ้างและเราต้องแก้ไขยังไงล่ะสามเมื่อเรารู้แล้วปัญหาและทางแก้ไขเราบอกเขาแล้วหรือยังสี่เมื่อเราบอกเขาแล้วเราได้เป็นพี่เลี้ยงให้กับเขาไหมเพื่อให้ข้ามปัญหาตรงนั้นให้ได้และแก้ปัญหาตรงนั้นให้ได้เช่นทุกคนเสิร์ฟแม่งไม่ยิ้มเลยหน้าเป็น robot หมดอ่ะโอเค รู้แล้วปัญหาพวกมึงอ่ะคือไม่ยิ้ม service mind ไม่ดีแต่ไม่ได้ส่งผลต่อร้านขนาดนั้นแต่ถ้าทำได้เหมือนไอ้น้องที่มาใหม่แม่งจะดีกว่านี้ดังนั้นวิธีการก็คือจัดกิจกรรมทำ training หรือต้องเข้าใจใน insight คนว่าเด็กบางคนเขาเกิดจากในสังคมที่มันไม่ได้เพียบพร้อมเขาไม่เคยได้รับการบริการที่ดีมาก่อนในชีวิตเลยคุณลองเอาเขาอะไปเจอร้านอาหารที่แม่งบริการโคตรดีได้ไหมจริงๆในโลกเราร้านอาหารไม่จำเป็นต้องแพงก็ได้นะบางร้าน เป็นร้านอาหารที่ไม่ได้ขายแพงแต่ service โคตรดีก็มี และถ้าสมมุติเราพาเขาไปเจอแล้วเราทำ training ทำอะไรแล้ว ถ้ามันไม่ใช่ มันจะมีอยู่คำคำหนึ่งที่เขาเรียกว่า put the right man on the right job วางคนให้ถูกที่และเหมาะสมกับงาน ถ้าคนกลุ่มเนี้ยเขาไม่เหมาะและมีตำแหน่งอื่นให้ทำงานได้ก็โยกย้ายไป แต่ถ้ากลับมาจริงๆคือก็ร้านกูมีอยู่แค่ห้าคนนะพี่ พี่จะให้ผมย้ายไปไหนอะโอเคแน่นอนความจริงคือมันย้ายไม่ได้เว้ย ก็ต้องมาถามว่าแล้วเขา under standard หรือเปล่า under คือแม่งต่ำจนเป็นปัญหาหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่อ่ะก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะถ้ามันเป็นปัญหาคุณคงเอาเขาออกกันไปนานแล้ว อ่ะโอเค ดังนั้นในเส้นทางแรกครับ คือถ้าคนที่เพิ่งมาใหม่เขาดีมากๆเลย คนเก่าไปปรับปรุงพัฒนาเขา แล้วพยายาม blend ให้อยู่ร่วมกัน อย่างในทางที่สองนะ อาจจะบอกว่าโอเค คนที่เพิ่งมาใหม่ดี คนที่อยู่มาก่อน ห้า คนเนี่ยไม่ดี เอาคนกลุ่มใหญ่ไว้ก่อน เอาคนนี้ออก โอเค จะไม่เหมือนทางแรกละ ทางแรกเหมือนอยากจะเก็บจะเก็บคนแรกไว้ แต่ก็ต้องไปปรับปรุง ห้า คนแรกก่อน คนส่วนใหญ่แม่งก็ชอบเลือกเส้นทางนี้ เพราะเหตุผลคือร้านอาหารจะเดินไม่ได้เลย ถ้ามีคนคนเดียวมากกว่า ห้า คน มันก็ต้องใช้กำลังพล ถ้าคุณเลือกเส้นทางที่ สอง สิ่งที่ต้องตามมาเกิดขึ้นคือคุณรับได้ไหมล่ะ ถ้ามีคนเข้ามาใหม่แม่งก็ดีเหมือนเดิมเลย แต่สุดท้ายโดนในห้าตัวเนี้ยแม่งกดดัน แล้วก็ต้องออก แปลว่ามันจะเป็นวงจรอุบาทที่คุณไม่สามารถทำให้องค์กรคุณพัฒนาได้ แปลว่าคุณก็ต้องย้อนกลับมา ก็แก้ปัญหาไอ้ห้าคนนี้ต่อเหมือนเดิม ดังนั้นในทางออกทั้งสองทางไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตาม สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องแก้ปัญหาของไอ้ห้าคนนี้ให้ได้ก่อน หาปัญหาให้เจอ หากระบวนการแก้พัฒนาไปร่วมกับเขา ถ้ามันพัฒนาได้อีกหน่อยเนี่ยใครจะเข้ามามันก็จะอยู่ร่วมกันได้อย่างดี ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูก่อนแล้วกัน ก็ถ้าสรุปหัวข้อใน อี พี แรกนะครับ เราคุยกันในประเด็นของคำว่าทำไมเวลาพนักงานมาเริ่มงานใหม่เนี่ย บางคนเริ่มงานแป๊บเดียวแล้วแม่งก็ลาออกเลย มันเป็นเรื่องของปัจจัยในการดูแล ตัดปัจจัยตัวเขาเองออกก่อนนะ ปัจจัยตัวเขาเองคือเขานู่นนั่นนี่ปล่อยเขาไป เราทำในสิ่งที่เราควบคุมได้ ข้อแรกครับ คุณมีเรื่องของการทำ เจ ดี เจ เอส ที่ชัดเจนแล้วหรือยัง ถ้าคุณมีความรับผิดชอบ มีคุณสมบัติที่ต้องการรับมาที่ชัดเจน มันจะเข้าสู่อันต่อไปคือการสัมภาษณ์ที่มันถูกต้อง คุณจะรู้ว่าคนไหนต้องสัมภาษณ์อะไรต้องการสเปคแบบไหน คุณจะได้คัดกรองคนเข้าร้านได้อย่างถูกต้อง วิ่งเข้าสู่เรื่องที่ สาม เป็นเรื่องของการทำ Training Roadmap ให้วันแรกที่เขามาเริ่มงานอ่ะรู้สึกว่าอบอุ่นที่สุด มีคนมาต้อนรับ มีการจัด buddy มีการปฐมนิเทศ บอกกฎระเบียบ บอกความก้าวหน้าในสายงาน บอกในสิ่งที่ต้องเรียนรู้ พอครบ สาม วันปุ๊บจับประเมินกันก่อนเลยครับว่าคุณอยู่ที่นี่แล้วมีความสุขไหม และฉันก็จะประเมินคุณด้วยว่าคุณทำงานที่นี่ในช่วง สาม วันเป็นอย่างไร ถ้าตกลงโอเค happy ทั้งคู่ไปต่อครับ มันก็จะไปตั้งแต่วันที่ สาม จนถึงช่วงประเมินทดลองงาน ก็ส่วนตัวแนะนำว่าสัก หกสิบ วันน่าจะรู้แล้ว พอถึงวันที่ หกสิบ ปุ๊บ เราจะสู่ขั้นตอนที่ สี่ คือการทำเรื่องของการประเมินผล เราจะไม่ใช้ความรู้สึก แต่เราจะใช้ เค พี ไอ คือตัวชี้วัด ซึ่ง เค พี ไอ นั้นมันจะมีรายละเอียดแยกย่อยออกเป็นหลายมิติมาก แนะนำเช่น การสาย การขาดงาน จากเพื่อนร่วมงาน จาก buddy ที่สอนงาน และสุดท้ายคือจากผลการทำงานหรือการประเมินการสอบ เอาทั้งหมดมารวมกันเพื่อประเมินว่าคนคนนี้ผ่านทดลองงานหรือไม่ผ่านทดลองงาน และสุดท้ายนะฮะก่อนจบคลิปนี้ไปก็เหมือนที่ผมพูดไว้ในต้นคลิปนะฮะทุก อี พี ที่เรามาเจอกันผมจะพยายามหา template หรือหาไฟล์มาให้ทุกคนได้ประหยัดเวลานะครับและแก้ปัญหาได้เร็วขึ้น ซึ่งในวันนี้สิ่งที่เราจะแจกเป็น template คร่าวๆนะฮะก็จะเป็นตัวการเขียน job description นะครับในเนี้ยก็จะเป็น เจ ดี และ เจ เอส ในตัวเลย จะบอกเลยว่าตำแหน่งงาน service ความรับผิดชอบทั่วไปคืออะไร ความรับผิดชอบแต่ละหัวข้อคืออะไร และคุณสมบัติที่จะต้องใช้ในการรับสมัครเนี่ยมีอะไรบ้าง มันจะเป็นแผ่น เอ สี่ นะครับ template สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากช่วงล้านปัญหาร้านอาหารในช่องต่อเพนกวินตรงนี้ ถ้าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะและถ้าใครมีปัญหาอะไรนะฮะที่เกี่ยวกับการทำธุรกิจร้านอาหารก็พิมพ์ไว้ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะเลือก topic บางข้อนะครับเอามาตอบใน อี พี ถัดๆไปครับ
งาน Thailand Restaurant Conference สัมมนาประจำปีสำหรับวงการร้านอาหารวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ที่ Impact เมืองทองธานี มาร่วมเรียนรู้วิธีการปรับตัวจากแบรนด์ใหญ่และ speaker ชื่อดังมากกว่า สามสิบ ชีวิต รวมไปถึง Exhibition ที่จะทำให้คุณได้อัปเดตเทคโนโลยี เพื่อยกระดับธุรกิจคุณ โซน Business Consult รับคำปรึกษาจากเจ้าของร้านอาหารชื่อดัง และเรามาปาร์ตี้กันกับกิจกรรมที่ชื่อว่าลงแขกปาร์ตี้ สามารถซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่หน้าเพจต่อเพนกวินอย่าลืมมาเจอกันนะครับ